สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเหตุการณ์ Injustice ใน part ที่ 2 กันแล้ว ต้องบอกเลยว่า part แรกนั้นเรื่องราวดุเดือดมากๆครับผม หากใครยังไม่ดูนั้น ผมจะให้โอกาสท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูกันก่อนนะครับผมลิงก์อยู่ตรงนี้เลยให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 และในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รับรู้เรื่องราวของ Injustice กันหมดแล้ว และก่อนที่เราจะไปเริ่มฟังเหตุการณ์ใน part ที่ 2 กันนะครับ เราขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมกันแป๊บหนึ่งในตอนนี้ผมนำเสื้อ Comic World มาแจก โดยอาทิตย์นี้นั้นแจกกันจำนวน 2 ตัวนั่นเองครับ หากท่านผู้ชมคนใดนั้นต้องการร่วมสนุกก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงท่านผู้ชมนั้นกดแชร์คลิปของเราใน Facebook ท่านผู้ชมนั้นก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับในทันที ประกาศของรางวัลทุกสัปดาห์นะครับ และในตอนนี้เองก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว มาเริ่มฟังเหตุการณ์ Injustice ใน part ที่ 2 กันเลยดีกว่า ในตอนนี้แผนการของโจ๊กเกอร์นั้นได้สำเร็จลงแล้ว โลอิสเลนได้ตายลงพร้อมกับความพินาศของเมืองเมโทรโพลิส ในตอนนี้นั้นโจ๊กเกอร์ได้พรากทุกสิ่งทุกอย่างของซูเปอร์แมนไป ไม่ว่าจะเป็นภรรยาของเขา ลูกของเขา เมืองของเขา และในตอนนี้เองแบทแมนนั้นก็อยากรู้ครับผมทำไมแกต้องทำแบบนี้โจ๊กเกอร์ แบทแมนนั้นได้พาตัวของโจ๊กเกอร์มาสอบสวนครับผม โจ๊กเกอร์นั้นได้ตอบคำถามของแบทแมนอย่างง่ายๆเลยครับเขากวนตีนสุดๆเลย ก็อยากรู้เหรอว่าทำไมฉันต้องทำแบบนี้ แกต้องการเหตุผลงั้นเหรอ บางทีมันอาจจะเป็นเหตุผลเดียวกับที่ฉันฆ่าลูกหมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ได้ มันไม่มีอะไรต่างกันหรอก ฉันก็แค่อยากฆ่าพวกมันเท่านั้นเอง โจ๊กเกอร์แกฟังฉันดีๆนะ นี่เป็นเรื่องของฉันกับนาย ทำไมนายต้องลากซูเปอร์แมนมาเกี่ยวข้องด้วย ง่ายนิดเดียวไงแบท ทุกครั้งที่ฉันเล่นกับนายเนี่ย ฉันแพ้ตลอดเลยว่ะ ฉันเลยเบื่อแล้ว ฉันเลยหาอะไรอย่างอื่นทำบ้าง และเมื่อฉันลองเปลี่ยนอะไรทำดูเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลย นายรู้ไหมการจัดการซูเปอร์แมนเนี่ยมันง่ายมากๆเลย มันง่ายพอๆกับการนำลูกแมวไปกัดลูกหมาแหละแบทแมน มันง่ายแบบนั้นเลยนะ ในเวลาเดียวกันนี้เองเหตุการณ์ก็ตัดที่กลุ่มของฮีโร่คนอื่นๆนะครับกรีนแลนเทิร์นกับเดอะแฟลชนั้นได้เข้าไปช่วยกลุ่มผู้รอดชีวิตจากเมืองเมโทรโพลิส ซึ่งในขณะเดียวกันนี้เองที่กรีนแลนเทิร์นกับแฟลชนั้นได้ช่วยกลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายเสร็จเนี่ยไดอาน่าหรือว่าวันเดอร์วูแมนนั้นก็ได้เข้าไปปลอบใจซูเปอร์แมนครับผม ในตอนที่ไดอาน่าเดินเข้าไปหาซูเปอร์แมนนะครับเขาก็ต้องพบเจอกับสีหน้าของบุรุษเหล็กที่เต็มไปด้วยน้ำตาไดอาน่าผมฆ่าพวกเขาผมฆ่าลูกเมียของผม ผมฆ่าลูกของผมนะไม่ซูเปอร์แมนนายไม่ต้องมีส่วนรับผิดชอบในเรื่องนี้หรอก คนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้คือไอ้คนบ้านั่นต่างหากคนบ้าที่จัดฉากทุกอย่างขึ้นมา เมื่อซูเปอร์แมนได้ฟังดังนั้นเขาก็หยุดคิดไปสักครู่หนึ่งครับไดอาน่าคุณช่วยอะไรผมหน่อยสิ คุณช่วยพาร่างของโลอีสเลนเนี่ยไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยที เดี๋ยวผมจะกลับมาโดยเร็วนะ ซึ่งในตอนนี้เองซูเปอร์แมนนั้นก็บินขึ้นไปบนฟ้าในทันทีครับผมซูเปอร์แมนนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนกันแน่นะ ซึ่งในตอนที่ซูเปอร์แมนนั้นบินออกมาจากเมืองครับกรีนแลนเทิร์นก็เห็นเข้าเขาก็สงสัยครับผมซูเปอร์แมนจะไปไหนล่ะ มันอยู่ไหนบอกฉันมานะว่าโจ๊กเกอร์อยู่ที่ไหน แบทแมนพาเขาไปสืบสวนที่ก็อตแฮมนะแต่ฉันว่านายไม่ควรจะไปหาเขาตอนนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าซูเปอร์แมนนั้นจะไม่ฟังคำเตือนของกรีนแลนเทิร์นเลยครับผมฮาวจอร์แดนนั้นพยายามจะหยุดเขาเอาไว้ แต่ซูเปอร์แมนนั้นไม่สนครับผมเขารีบมุ่งหน้าไปหาโจ๊กเกอร์ในทันที รอฉันก่อนสิรอฉันก่อน ตอนนี้นายกำลังเจ็บปวดอยู่นะ นายกำลังโกรธอยู่ นายควรจะให้เวลาแป๊บหนึ่งรอให้นายใจเย็นๆลงก่อน แต่ซูเปอร์แมนนั้นไม่สนใจครับผม ปล่อยฉันออกไปนะเว้ยซูเปอร์แมนนั้นทำลายกรงขังที่กรีนแลนเทิร์นสร้างออกมา และรีบมุ่งหน้าไปหาโจ๊กเกอร์ในทันที แต่ดูเหมือนว่าจะไปไหนไม่ได้ไกลนะครับฮาวจอร์แดนนั้นยังคงตามมาขัดขวางซูเปอร์แมนอยู่ดีฮาวหยุดเถอะแกคิดว่าแกจะหยุดฉันได้จริงๆงั้นเหรอ ทันใดนั้นเองนะครับซูเปอร์แมนนั้นก็ใช้ความเร็วเหนือแสงของเขาขโมยแหวนของฮาวจอร์แดนไปในทันที ในตอนนี้ฮาวจอร์แดนนั้นกลายเป็นคนธรรมดาแล้ว ซึ่งซูเปอร์แมนนั้นก็ได้เก็บแหวนของกรีนแลนเทิร์นเอาไว้ เขาจะไม่ปล่อยให้ฮาวนั้นมาขัดขวางเขาได้อีกแล้ว ในตอนนี้เขาต้องไปหาโจ๊กเกอร์ให้ได้ซูเปอร์แมนนั้นรีบมุ่งหน้าไปหาโจ๊กเกอร์ในทันที ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองแบทแมนนั้นก็กำลังสอบปากคำของโจ๊กเกอร์ต่ออยู่ ฟังฉันดีๆนะแบท ในตอนเด็กๆเนี่ยนายก็ถูกพรากสิ่งพวกนี้ไปใช่ไหมล่ะ แล้วดูสิเหตุการณ์นั้นน่ะมันเปลี่ยนนายไปมากขนาดไหนจากคนธรรมดากลายเป็นแบทแมนได้เลยเชียวนะ แล้วนายคิดดูดีๆสิ ถ้ามันเกิดขึ้นกับซูเปอร์แมนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นซูเปอร์แมนนั้นจะกลายเป็นอะไรกันนะซูเปอร์แมนนั้นมีพลังราวกับพระเจ้า แต่เขาพยายามจะทำตัวเป็นคนธรรมดา ฉันละสงสัยจริงๆว่าความสูญเสียเนี่ยจะเปลี่ยนซูเปอร์แมนให้เป็นอะไรกันแน่ ไม่หรอกโจ๊กเกอร์ นายเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก แม้แต่นายก็ไม่สามารถเปลี่ยนซูเปอร์แมนได้ แต่ทว่าในตอนที่แบทแมนนั้นสิ้นสุดประโยคของเขานะครับผม อาคารก็ได้พังลง ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว เฮ้แบทนายคิดจริงๆงั้นเหรอ นายคิดจริงๆงั้นเหรอว่าซูเปอร์แมนของนายเนี่ยจะยังเป็นคนดีอยู่ ใช่ ฉันเชื่อมั่นแบบนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะเจอเรื่องที่เศร้าเสียใจมากมาย เขาก็ยังเป็นคนดีอยู่ ฉันเชื่อมั่นในตัวเขา ไม่หรอก ฉันไม่คิดแบบนั้นนะ หลังจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำลงไปเนี่ย ฉันคิดว่าเรื่องราวทุกอย่างนั้นมันคงสนุกมากขึ้นแน่ๆเลย ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นวิ่งเข้ามากระชากคอโจ๊กเกอร์ในทันที และในวินาทีนั้นเองซูเปอร์แมนก็ใช้มือของเขานั้นล้วงทะลุอกของโจ๊กเกอร์ครับผม ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นได้ข้ามเส้นของเขามาแล้วครับผมซูเปอร์แมนนั้นได้ลงมือสังหารโจ๊กเกอร์ไปแล้ว เหตุการณ์นั้นตัดมาที่ฝั่งของฮาร์ลีควินครับผม ในตอนนี้เธอนั้นถูกส่งตัวให้ตำรวจ ซึ่งเธอนั้นก็สามารถแหกออกมาจากรถตำรวจได้ ในตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว แล้วเธอก็มุ่งหน้ามาในแหล่งกบดานของเธอในทันที แต่ในตอนที่เธอนั้นมาถึงแหล่งกบดานของเธอครับผม เธอนั้นก็ต้องพบกับกรีนแอโร่เข้ากรีนแอโร่นั้นได้มาดักรอเธอเอาไว้ ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กันสักพักหนึ่งครับผม แต่ดูเหมือนว่ากรีนแอโร่นั้นจะมีฝีมือที่เหนือชั้นกว่าเธออยู่มาก กรีนแอโร่นั้นสามารถจับตัวเธอมาได้อย่างไม่ยากครับ ในตอนนี้โอลิเวอร์ควีนนั้นกำลังจะพาฮาร์ลีควินนั้นไปสถานที่บางที่ครับผม ซึ่งฮาร์ลีควินนั้นก็เกิดกลัวครับ นี่แกจะพาฉันไปส่งตัวให้ซูเปอร์แมนจริงๆเหรอเนี่ย นี่ฉันสมควรตายจริงๆงั้นเหรอ ไม่หรอก ฉันไม่ได้พาเธอไปส่งให้ซูเปอร์แมนหรอก ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นไม่อยู่ในอารมณ์ที่มั่นคงมากๆเลย เขาสามารถฆ่าคนได้ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองฉันจะไม่มีวันพาเธอไปส่งให้กับซูเปอร์แมนแน่นอน ฉันไม่ต้องการให้เธอตาย และฉันก็ไม่ต้องการให้ซูเปอร์แมนนั้นฆ่าใคร เพราะฉะนั้นฉันจะพาเธอไปยังสถานที่ปลอดภัยนั่นเอง แต่เธออย่าได้คิดนะว่าฉันทำไปเพื่อช่วยชีวิตของเธอ ฉันพยายามจะช่วยเพื่อนของฉัน จากสิ่งที่เขากำลังจะทำต่างหากล่ะ และในระหว่างทางโอลิเวอร์นั้นก็ได้วางยาสลบฮาร์ลีควินครับผม และเมื่อเธอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ย เธอก็ถูกจับมาไว้ที่ถ้ำของเขาแล้ว ในตอนนี้โอลิเวอร์นั้นสามารถสบายใจไปได้อีกเปราะหนึ่งแล้วว่าในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นจะไม่มีทางเข้าถึงตัวฮาร์ลีควินได้ จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปที่บุรุษเหล็กของเราครับผมในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นได้นั่งอยู่กับความเสียใจของเขา เขาได้ยินข่าวของคนทั่วโลกได้มีความสูญเสียมากมาย ชีวิตนับล้านต้องตายลงและนั่นเป็นชีวิตของคนบริสุทธิ์ และในตอนนี้บุรุษที่มีพลังราวกับพระเจ้านั้นก็ได้ตัดสินใจแล้วครับ จะไม่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอีก โลกนี้จะต้องไม่มีสงคราม จะไม่มีอีกแล้ว ซึ่งในจังหวะนั้นเองนะครับ ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้รายงานข่าวถึงสงครามที่เกิดในต่างประเทศขึ้นมาซูเปอร์แมนนั้นต้องการจะหยุดสงครามที่เกิดขึ้นในทันทีซูเปอร์แมนนั้นไม่ต้องการให้โลกนี้มีสงครามอีกแล้ว บุรุษเหล็กของเรานั้นรีบบินออกไปอยู่สถานการณ์สงครามทั่วโลกในทันที ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดมายังประเทศสมมุติในจักรวาล DC นะครับผม ประเทศเบียยานะครับ ในตอนนี้ประเทศแห่งนี้นั้นได้เกิดสงครามขึ้นอยู่ ซึ่งในตอนนี้เองกำลังจะมี missile นั้นพุ่งมาหาเด็กชายคนหนึ่ง แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับบุรุษเหล็กของเราก็ไปช่วยเด็กน้อยคนนี้ได้ทันเวลาพอดีเหล่าประชาชนในประเทศนี้นั้นต่างสรรเสริญซูเปอร์แมนอย่างมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณ ขอบคุณท่านจริง ๆ แต่ทว่าในตอนนี้นะซูเปอร์แมนจะมามัวฟังคำสรรเสริญไม่ได้ ในตอนนี้คลาร์กเคนนั้นมีจุดประสงค์ที่แน่วแน่ เขาต้องการจะหยุดสงครามทั้งหมดบนโลกซูเปอร์แมนของเรานั้นรีบมุ่งตรงไปที่ทำเนียบรัฐบาลในทันที และในอีกไม่กี่วินาทีต่อมาซูเปอร์แมนของเรานั้นก็เข้าถึงตัวประธานาธิบดีในทันที ท่านประธานาธิบดีผมมีอะไรบางอย่างต้องการโชว์ให้คุณดู จากนั้นซูเปอร์แมนของเรานั้นก็รีบพาตัวประธานาธิบดี ไปพบปะกับประชาชนผู้ยากไร้ที่กำลังจะตาย แกไม่มีสิทธิ์จะทำอย่างนี้นะ ฉันเป็นประธานาธิบดีนะเว้ย ไม่ แกไม่ใช่ประธานาธิบดีอีกต่อไปแล้วซูเปอร์แมนนั้นกระชากเสื้อของเขาออกมา ในตอนนี้แกไม่มีสิทธิ์ที่จะพรากชีวิตของใครไปอีกแล้ว ซึ่งในตอนนี้เองนะครับเหล่าผู้คนนั้นก็ได้หยิบมือถือโทรศัพท์กล้องวิดีโอนั้นมาถ่ายคลิปของซูเปอร์แมนเอาไว้ และในจังหวะนั้นเองนะครับผมวันเดอร์วูแมนนั้นก็ได้เดินทางมาหาซูเปอร์แมนพอดี ซึ่งไดอาน่านั้นก็ได้มองเห็นความต้องการของซูเปอร์แมนนะครับ นายต้องการจะให้โลกรู้ถึงสิ่งที่นายคิดใช่ไหมล่ะซูเปอร์แมน ฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะ ถ้านายต้องการจะทำให้ทั้งโลกเนี่ยรับฟังนาย นายควรจะไปทำอย่างอื่นนะ นายไม่ควรจะมาทำในสถานการณ์อย่างนี้ มันดูไม่ดีเอาซะเลย ผู้คนน่ะคงไม่เชื่อนายหรอก ฉันน่ะมีวิธีมาเสนอนายนะ ฉันว่าเราควรจะจัดการแถลงข่าวขึ้นน่ะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าซูเปอร์แมนนั้นก็จะเห็นด้วยครับ และในเวลาต่อมาเนี่ยเขาก็ได้บินมาที่ลานแถลงข่าวในทันที ผมรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง ผมรู้สึกขอโทษจริงๆ ผมทำให้คุณผิดหวัง แต่ในตอนนี้ผมมีบางอย่างที่ต้องการจะประกาศให้พวกคุณรู้ ผมน่ะชื่อคลาร์กเคนในฐานะมนุษย์นั้นผมทำงานเป็นนักข่าวให้กับสำนักพิมพ์ Daily Planet มานานแสนนาน ซึ่งในการทำงานของผมนั้นน่ะผมก็ได้ทำงานและได้เห็นปีศาจมากมายทำร้ายมนุษยชาติด้วยกันเอง แต่ทว่ามันจะไม่มีอีกแล้ว จะไม่มีใครทำเหตุการณ์อย่างนี้ได้อีก จะไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะใหญ่แค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณทำผิดคุณก็ต้องรับโทษ และขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้รู้เอาไว้เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร จะเป็นพระราชา หรือจะเป็นประธานาธิบดี หรือแม้แต่จะเป็นแค่โจรกระจอก จะไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะพาชีวิตผู้อื่นไป ไม่มีใครจะมีสิทธิ์มาพาชีวิตผู้บริสุทธิ์ไป เพราะฉะนั้นจงฟังผมเอาไว้ดีๆเลย ถ้าใครฝ่าฝืนใครไม่ยอมหยุดการกระทำพวกนี้ ผมนี่แหละจะไปหาพวกมันเอง การกระทำอันเลวทรามพวกนี้ต้องจบลง และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะ โลกนี้จะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับการกระทำของซูเปอร์แมน ติดตามชมกันได้ใน part ต่อไปนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ต้องบอกเลยว่ามันเข้มข้นขึ้นจริง ๆ เข้มข้นทุกอณูเลยก็ว่าได้ เรื่องราวนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่ออกแนว dark หน่อยครับผม เด็กดูอาจจะแบบรู้สึกหดหู่ใจเล็กน้อยนะครับ มีการฆ่าเกิดขึ้นมากมายครับผมต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้นั้นค่อนข้างติดเรทนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าเนื้อหานั้นทำมาได้สุดยอดมากๆ 5 ดาวมากๆนะครับผมรอติดตามกันได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้มันยาวมากๆครับผมจะรีบพยายามทำมาเร็วๆแล้วกัน จะได้ให้มันจบเร็วๆ ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ผิดแผนอะไรเนี่ยกะให้มันจบในอาทิตย์นี้แหละครับ แต่มันก็อาจจะมี late ได้นิดหน่อยก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะ ถ้ามัน late ก็อย่าโกรธกันเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็ลองบอกกันมาได้นะครับ จะลองไปฟังดู และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ